ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก่อนข้ามหำน้อยมื้อนี้สิมาเกี่ยวข้าวหน้าเสียไอครับ ไอการเกษตรครับมื้อนี้ครับหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิลงเกี่ยวได้บ่ครับเพราะว่าข้าว น้ำท่วม หลังน้ำลดแล้วครับ ว่าสิเป็นจังไดครับ ปอเจริญการช่างสองพันยี่สิบครับ บายช่างปุ๊ รถเกี่ยวข้าวเสียจอมบ้านสะแบงครับตำบลดินดำครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับว่าเพิ่นสิเกี่ยวเขาได้บ่ครับ ไปครับผม ครับตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อมเหยียบตมอยู่ครับตอนนี้ครับ ว่าตมสิเลิกซ้ำใดครับ ว่าสิไปเกี่ยวเขาได้บ่ครับ เพราะว่าเบิ้งเขาเราบ่เป็นตาได้จักเม็ดครับพี่น้องครับ เขามันจมน้ำตายเหมิดครับ ไปเบิ้งครับว่าเพิ่นสิ ลุยตมได้บ่ไปเกี่ยวเขาครับ ครับมาสรุปกันครับสรุปก็คือเพิ่นเกี่ยวบ่ได้ครับ เพราะว่าตมเลิกเพิ่นสู้บ่ไหวครับ ก็สิขึ้นครับบ้านนี้ก็สิขึ้นกลับบ้านครับ เดี๋ยวมาเบิ้งเพิ่นสิขึ้นได้บ่ครับ มันแมนบ่ล่ะแมนบ่ล่ะ ขึ้นมองเก้าละ เอาไม้ลงอีก นั่นล่ะไปเอาไม้ลงอีกกัน แม่นบ่น้อครับบัดนี้มันจะเป็นติดตมเถอะเนาะบัดนี้เนาะ ครับพี่น้องครับสรุปคือเพิ่น ขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไอ้คลิปต่อไปสิเป็นการในเอารถไถ มาดึงขึ้นเด้อครับรถไถคูโบต้า ครับรถไถฟอร์ดครับ ของท่านชัยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม
Komm. Komm.